สวัสดีครับเพื่อนๆกลับไปเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้มีของดีมานำเสนอสำหรับชาว biker นะครับ นี่ถุงมือของ Motowolf นะครับ โมเดลคือ MDL 0342 นะครับ ตัวนี้ที่ผมซื้อมาเป็นสีเหลืองนะครับ จริงๆใน ร้านเนี่ยเขาจะมีให้เลือกเป็นสีดำสีน้ำตาลแล้วก็สีเหลืองที่ผมเลือกซื้อสีเหลืองมาเป็นคลาสสิกดี
ถ้าสนใจอยากจะซื้อสินค้าตามที่ผมรีวิวนั้นซื้อยังไงนะครับ กดไปที่หัวข้อคำบรรยายตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ สังเกตดูนะว่าผมมีการใส่ไว้ให้แล้วว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับ ก็คือสั่งซื้อได้ที่นี่กดตามลิงก์ได้เลย กดตามลิงก์เรียบร้อยนะครับ มันจะไปเปิดเบราว์เซอร์ให้นะครับ ซึ่งในกรณีนี้ผมก็มีการลิงก์ไว้ที่ Shopee นะครับ บางทีอาจจะเป็นของ Lazada จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ
นะเอามาขี่กับ CT นะครับให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ได้มา 699 บาทนะครับ จะบอกว่าใส่ไปแล้ว แล้วก็ทดสอบไปแล้วนี่เขามีถุงกันชื้นมาด้วยนะข้างในนะครับแพ็กเกจก็ประมาณนี้ผมซื้อไซส์ 2XL มานะครับก็ซื้อไซส์ใหญ่กว่า มือตัวเองสักไซส์หนึ่งนะ เพราะว่าเป็นตามธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ไซส์ใหญ่สุดคือ 2XL หน้าตานี้เลยนะ ถุงมือราคาไม่แพงแต่งานดีครับงานใช้ได้แล้วก็ต้องบอกเลยว่า โอเคเลย เพราะว่าตัวเนื้องานเนี่ยสังเกตดูนะ นิ้วชี้กับ นิ้วโป้งเนี่ยสามารถสั่งงานมือถือได้นะครับ ซึ่งผมก็ลองแล้วใช้ได้ดีนะ ความนิ่มของหนังก็อยู่ในเกณฑ์โอเคครับ ส่วนกาดที่อยู่ตรงหลังมืออันนี้ไม่ได้หนามากนะครับ เป็นกาดบางๆเท่านั้นเอง งานตัดเย็บก็ถือว่าใช้ได้ครับ ตอนซื้อมาครั้งแรกเนี่ยผมมีปัญหาที่นิ้วชี้ ข้างในตะเข็บข้างในเนี่ยเย็บมาแล้วมันยังมีคมๆอยู่บ้างนะครับ ผมก็ต้องพลิกขึ้นมาแล้วก็ตัดตะเข็บทิ้งที่มันออกมามันคมๆหน่อยนะเพื่อที่จะให้มันใส่สบายขึ้นนะแล้วก็นวดพวก น้ำมันนะครับที่เป็นพวกชโลมหนังให้มันนุ่มขึ้น นะครับ โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากนี่เห็นไหม ใส่กระชับดีครับ ในราคาที่ไม่แพงนะ แต่ว่ากาดก็จะมีแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแค่บุนุ่ม นะครับ ก็ถือว่าใส่สบายๆครับ ไม่ได้แบบว่า ใส่แบบกาดเต็มอ่ะเพราะว่าถุงมือที่แบบกาดใหญ่ๆมากเยอะมากๆมันก็รำคาญขี่ในเมือง นี่ประมาณนี้ นะครับ ถือว่าใส่สบายอยู่ครับ ขี่ดีแล้วก็ ถ้าถามว่าร้อนไหมตามสไตล์ครับถุงมือหนังเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว นะนี่ใส่ให้ดูอีกข้างหนึ่ง จะบอกว่า ใส่ถุงมือที่มันแพงกว่านี้แล้วมันดีกว่านี้ไหม ก็อาจจะใช่ครับ แต่ว่าพวกนั้นเนี่ยมันแบบระดับราคาแบบเกือบจะหมื่นอะไรประมาณนี้นะ แล้วหรือว่าพวกหลายๆพันผมก็เคยใช้มาก่อนเหมือนกันอย่างพวกเลฟอิทเนี่ย ก็ยอมรับว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เพียงแต่ว่าไอ้พวกนั้นนะอาจจะมีการให้ตัวในเรื่องของตัวหลังมือนิดนึง เวลาที่ใส่เวลาเราบีบเนี้ยมันจะไม่ค่อยรู้สึกตึงมากอันนี้มันยังมีความรู้สึกตึงๆอยู่ นะประมาณนั้นแต่ราคาแลกกันมาอันนี้แค่699ไง อันนั้นแบบผมซื้อมา 6-7 พัน ใช่ไหมมันก็ต้องนิดนึง นะก็ถือว่าใช้ได้ครับในราคาที่ยอมรับได้ไม่แพงอย่างน้อยที่สุดก็มี safety เวลาเราเกิดเผลอล้มหรือสไลด์อะไรขึ้นมาเอามือยันอย่างน้อยก็ไม่ใช่มือเราที่แบบเป็นหนังเนื้อเราจริงๆอันนี้ก็พอช่วยได้นะครับในระดับหนึ่งถือว่าก็โอเคครับนี่งานสวยนะ เนี่ยคลาสสิกเลยอะ ดูดิอันนี้คือสีเหลืองนะถ้าสีน้ำตาลมันจะแบบเข้มๆกว่านี้แล้วก็สีดำนี่คือผมซื้อสีเหลืองมา ชอบนะราคาไม่แพงเพื่อนคนไหนสนใจว่าผมซื้อจากไหนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ที่อยู่ด้านล่างนะครับเนี่ยก็ครบชัดเจนเป็นเวลโก้แบบนี้เนี่ยเวลโก้ก็แน่นหนาดีนะ ไม่ใช่เวลโก้ติ๊งตองนะก็ถือว่าใช้ได้ครับโอเคอยู่ เห็นไหม ขี่เหมาะเลยกับ CT นะแจ๋วเลย ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมารีวิวเพื่อนๆดูเฉยๆในส่วนของตัวถุงมือหนัง ที่เป็นหนังแท้ด้วยนะอันนี้นะของตัว Motowolf นะครับ MDL 0342 ใช่ป่าวะใช่ <laughs> วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 นะครับเหมือนเดิมแล้วชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปได้กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิปนะครับวันนี้ไปละสวัสดีครับ